สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สิพามาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ้า เข้าป่าเก็บเห็ดฝนตกอาทิตย์หนึ่งเต็มๆจ้ะก็เลยสิมาจอบเห็ดพี่น้อง นี่ก็พอแล้วละเห็ดพี่น้องจ้ามาจ้ามาเก็บเห็ดนำกันจ้า ว้าว เจอเห็ดสวยๆเลยพี่น้องจ้ามื้อนี้โอ้งามดูสิ เห็ดมื้อนี้ยังงามเลยจ้ะ จากฝนตก สองเป็นอาทิตย์หนึ่งพี่น้องจ้าถ้าฝนตกแฉะๆเห็ดสิงามแบบนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนบ่ตกมันก็สิแห้งพี่น้อง นี่ เป็นงามๆเลยจ้ะ นี่ฝนตกมาจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ ส่ำนี้กำลังแซ่บสะอาดสะอ้านมากเลยพี่น้อง อืม นี่ล่ะ ขาว ถ้าเห็ดหูหนูขึ้นกับ อ่าขอนดอกช่อ ต้นดอก ช่อพุ่มเขาเอิ้นต้นช่อพุ่มนี่เห็ดสีขาวงามพี่น้องจ้ะ ขาวสะอาดสวยงามมากพี่น้อง เห็ดหูหนูมักความแฉะ จ้า นี่ก็ไว้ก่อนถ้าฝนตกแฮง มาอีกเขาก็สิใหญ่ ถ้าฝนบ่ตกแฮงอีกเขาก็สิแห้งพี่น้องจ้า ของฟรีในป่า เดิน ทำงานเรียนหนังสือให้พร้อมพี่น้อง มื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ ก็เลยขอเวลาสามี เข้าป่าพี่น้องได้อีหลีจ้ะ ยังบ่ไปป่าใหญ่เด้อพี่น้องป่าอีกป่าหนึ่งเห็ดหูหนูหลายหลายแต่มันสิไกลจักหน่อย ใช้เวลาย่างจักหน่อยพี่น้อง ตัวนี้คือป่าหลังบ้านจ้ะ ป่าหลังบ้านก็พอได้กินพี่น้อง ก็ รอเวลาเขาขึ้นจักหน่อย ชมบรรยากาศ ป่าพี่น้อง ช่วงนี้อากาศช่วงใบไม้ ร่วง อีกหน่อยก็สิเขียวชอุ่ม ช่วงนี้ช่วงปิดเทอม อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เอ้ยสองอาทิตย์ ปิดเทอมสองอาทิตย์ โอ Osterferien พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันไขพระเจ้า ไข่ก็จ้าพี่น้อง เขาก็สิเอาไข่ต้มมาทาสี โอเซนโอเซนฟีเลียน ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้อง เว้าบ่ชัดจ้ะ มีคนเว้าบ่ชัดจักหน่อย อืมเห็ดหูหนูงามๆ นี่ก็เจอแล้วนี่ อันนี้สวยเลือกได้ อืม อันนี้เป็นลาแล้วไม่เอา โอ้โห โอ้ยพี่น้อง สวยเอาว่าถึงดอก ว้าว นี่ก็ดอกใหญ่เลย งาม สีสัน ว้าว อย่า Wunderschön นี่ มากับหมาหน่อยคือเก่าแล้วพี่น้องจ้าปีชู มากับหมาหน่อยคือเก่า นะหนาวไหมลูก สุขไข้เหรอ หนาวไหมลูก สุขไข้ นี่ก็พอได้อยู่นะจ๊ะ พอได้กินอยู่จ้า พี่น้อง โอ้ย ฟังสุด ยังหลายเลยจ้ะ อุ๊บ